สวัสดีค่ะ พบกับรถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนำมาเอาใจคนรักกระบะโฟร์วีลเลยนะคะ ปรับราคารถราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยลดไปเลยนะคะ จากราคาเดิม แปดหมื่น แปดหมื่น บาทเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีแคมเปญอยู่เลยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์มากสุดนะคะ ประกาศผู้โชคดีนะคะณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นเกมนะคะ แล้วก็มาร่วม กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะรถบ้านสมชายนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ของกระบะโฟร์วิลนะคะลดราคาพิเศษเลยนะคะ ไป แปดหมื่น บาทเลยนะคะ จากเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ้นปีนี้นะคะ เราลดราคาเลยเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามากันอีกสักนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราชมรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เป็นตัว E Plus สี่คูณสี่ นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะจ๊ะ งวดละประมาณ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ Revo โฟร์ Wheel นะคะ ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะโฟร์วินนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่รถบ้านสมชายตอนนี้มีให้กับคุณลูกค้านะคะ เลือกสองคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีเทานะคะ มีหลังคาแคดดี้บอยกับไม่มีหลังคาแคดดี้บอยนะคะ มีสองแบบสองสไตล์ให้กับคุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ทิ้งเบอร์โทรเข้ามาให้เราได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับกระบะโฟร์วินนะคะ ราคาพิเศษนะคะ รับส่วนลดทันทีเลยนะคะ แปดหมื่น บาทนะคะ จากเดิมนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือเพียงนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากเดิมผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ตอนนี้ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ จดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมให้กับคุณลูกค้าอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ สองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ดูแลคุณลูกค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบแบตเตอรี่ ระบบแอร์ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ทุกอย่างนะคะ ดูแลคุณลูกค้าไปเลยนะคะ ไม่ได้ดูแลแค่จังหวัดกรุงเทพนะคะ เรามีศูนย์บริการให้กับคุณลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็มีศูนย์บริการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ฟรีบริการฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเสียแบตหมดรถมีปัญหาสามารถโทรหา call center ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีรถสไลด์บริการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก่อนออกรถเราเปลี่ยนถ่ายให้น้ำมันเครื่องให้ทุกคันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าคุณลูกค้าออกรถไปนะคะ หมดห่วงเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเทานี้นะคะ ทะเบียนสวยๆแบบนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab สองจุดสี่ E Plus นะคะ เกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบแปด นะคะ นี่นะคะ ไฟด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัว E Plus นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางออโต้นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ อันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ยางเขาที่เป็นคือเหมาะสำหรับขึ้นเขานะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ มีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่ตัวเล็กๆนะคะ ขึ้นได้เลยนะคะ สะดวกสบายด้วยนะจ๊ะ ภายในของเขานะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ คันนี้เป็นหกเกียร์ speed นะคะ เกียร์ four จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีเกียร์ four อยู่ตรงนี้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ภายในนี่สวยใสมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องน็อตโครงสร้างของรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะน็อตเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ มาดูถึงน็อตข้างฝาประตูกันบ้างนะคะ น็อตข้างฝาประตูนะคะ ก็ไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องจินนะคะ ไปสู่ที่กล้องด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ บอกได้เลยว่ารถหล่อๆนะคะผ่อนสบายๆมากๆเลยนะคะ แปดพันกว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดนะคะ รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันหน้านะคะ มีตัว L นะคะ เป็นคันหน้าเดิมๆนะคะน็อตไม่เคยถูกถอดเลยนะคะมีตัว L ฝั่งนี้จะเป็นตัว R นะคะ ทุกอย่างนะคะใน body ของห้องเครื่องนะคะ เดิมๆหมดทุกจุดเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นโลโก้ของโตโยต้านะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของราคากันบ้างนะคะสำหรับ Vigo โฟร์ Wheel นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดไปเลย แปดหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ ยอดผ่อนนี้นะคะ รวมค่าประกันภัยค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แถมฟรีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลย แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไปที่คันที่สองกันเลยนะคะ สำหรับคันที่สองคันนี้นะคะ ใครชอบสีขาวนะคะ แล้วก็มีหลังคาแครี่บอยนะคะ แนะนำคันนี้เลย เป็นโฟร์วินเหมือนกันนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันแค่สีนะคะ แล้วก็คันนี้แต่งหลังคาแครี่บอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่สายบรรทุกนะคะคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปซูมดูยางกันบ้างนะคะ คันนี้ก็เป็นยางออโต้นะคะของโยโกฮาม่านะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฟร์วินนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องจินพูดบ้างนะคะ
คันนี้นะคะเป็น กระบะโฟร์วินนะคะ แถมแครี่แครี่บอยให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะสำหรับขนของขนเอกสารขนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการทำงานนะคะ คันนี้ไปได้ทุกที่นะคะ ใช้ขนของก็ได้นะคะสำหรับคันนี้
อ่ะเดี๋ยวดูข้างหลัง อ่ะไปเอากุญแจก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้
สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ อ่า อันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่เป็นแครี่บอยนะคะ แล้วก็เป็นตัวโฟร์วินนะคะ แนะนำที่รถบ้านสมชายเลย ดูนะคะแครี่บอยนะคะ ไม่ ถ้าเกิดสภาพภายในก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รถเขาไม่ได้ขนของหนักมานะคะ ภายในสวยมากๆเลยนะคะ
กว้างมากเลยค่ะข้างในนะ
โอเค คันนี้ก็มีกล้องมองหลังเหมือนกันนะคะ นี่นะคะมีกล้องมองหลังเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ ตัว E พัทนะคะ เกียร์ธรรมดาหกเกียร์สปีด ปี สองพันสิบแปด นะคะ ล็อกแล้ว เรามาดูภายในของรถกันบ้างนะคะ สำหรับภายในของรถนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ภายในกว้างขวางแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของ body ของรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถก็ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะคันหน้าเอ่อไม่ใช่ เนาะ เม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ
อาร์ต
ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะคมสวยเนียนกริบเลยนะคะข้างฝาประตูนะคะ ไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังเน้นคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะ ต้อนรับคุณลูกค้ากันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ แผ่นเพจมอกนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถสวยสุดๆเลยนะคะ เราก็ราคาพิเศษพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้แล้วก็เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แคมเปญของรถบ้านสมชายจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ รับส่วนลดไปเลย แปดหมื่น บาทนะคะ เฉพาะโฟร์วินนะคะ เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ กระบะโฟร์วินนะคะ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ บอกได้เลยว่าถูกมากๆเลยนะคะ และก็ราคาพิเศษด้วยนะคะ มีบริการหลังการขายด้วยนะคะ บริการหลังการขายมีอะไรบ้างคะน้องจิน
บริการหลังการขายนะคะ แถมฟรีนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อบโอโซนลดฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ หลังการออกรถไปนะคะ ก็มีบริการหลังขายให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ
ช่องทางการติดต่อค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดต่อเราผ่านทาง Facebook นะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ แฟนเพจนะคะ รถบ้านสมชายมินบุรีกทมนะคะ หรือจะเข้าไปดูรีวิวรถเรานะคะ YouTube นะคะ รถบ้านสมชาย TikTok รถบ้านสมชายนะคะ หรือจะ ไลน์แอดเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถเราแบบเต็นท์เห็นรถแบบเป็นคันจริงๆ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ เต็นท์เราอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจนะคะ สิบหก นะคะ เข้ามาซอยไปรษณีย์มีนบุรีนะคะ ประมาณ สอง กิโลนะคะ เต็นท์เราจะอยู่ฝั่งขวามือเท่านั้นเองค่ะ
ร้านเรานะคะ โชว์รูมเรานะคะ เปิดทำการนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงนะคะ ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ คุณลูกค้าสนใจเวลาไหนนะคะ สามารถนัดมาได้เลยนะคะ วันหยุดนะคะฤกษ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถกับที่โชว์รูมรถบ้านสมชายได้เช่นเดียวกันนะคะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ สำหรับ Revo โฟร์ Wheel นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด งวดละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกง่ายอนุมัติไว แล้วก็มีบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ ติดตามรีวิวของรถบ้านสมชายด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมไลฟ์สดของรถบ้านสมชายอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ